กระผมอดิศรเพียงเกษครับ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดขอนแก่น ราษฎรเลือกผู้แทน ผู้แทนเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ประเทศไทยนั้นยังมีเอาเต่าพันปีมาเลือกนายก การเมืองไม่ปกติ มีตำหนิบ้านเมืองรก เหตุแต่รัฐธรรมนูญสกปรก เลือกนายกจึงเชื่องช้า ผมกำลังกล่าวถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ร่วมๆจะ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่สำเร็จ เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโหวตครั้งแรกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ที่1คะแนน151แต่ไม่สามารถฝ่าด่านการโหวตนายกรัฐมนตรีได้ เพราะประเทศนี้มีสมาชิกวุฒิสภาครับ ซึ่งเป็นซากเดน เป็นบทบัญญัติรัฐธรรมนูญซึ่งคณะคสช.คุณมีชัยฤชุพันธ์ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ ให้สวมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน แต่มีอำนาจที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี ภายใน5 ปีที่ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันถึงแก้ปัญหาลำบากครับ จัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ลำบากยากเย็นจริงๆ แต่พรรคเพื่อไทยได้รับไม้ส่งต่อมาจากพรรคก้าวไกล จะพยายามจัดตั้งรัฐบาลให้เกิดขึ้นจงได้ครับ ไม่มีรัฐบาลประเทศชาติได้รับผลกระทบกระเทือนมากมายมหาศาล ไม่ว่าด้านงบประมาณแผ่นดินด้านเศรษฐกิจด้านการค้าการคลัง ด้านแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนจิปาถะครับได้รับผลกระทบพรรคเพื่อไทยจะเสนอคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับ จะพยายามฝ่าด่านให้ได้คะแนนเสียง 375 376 จากสมาชิกรัฐสภาสสสว 750 คนครับ ก็เป็นการตั้งนายกรัฐมนตรีที่เชื่องช้า ราษฎรเลือกผู้แทน ผู้แทนเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ประเทศไทยนั้นยังมีเต่าพันปีมาเลือกนายก การเมืองไม่ปกติมีตำหนิบ้านเมืองรกเหตุแต่รัฐธรรมนูญสกปรกเลือกนายกจึงเชื่องช้าครับ ด้วยเหตุประการราชนี้ครับ